แตก ค่อยๆย่องครับ เอางงง โอ้โหเต็มเลย <coughs> หัวแตกมาดิมาดิ มาดิมาดิ กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ในเกม Bullet Angel นั่นเองนะทุกคนวันนี้ผมก็จะมาทำการลงแรงให้ทุกคนได้ดูแล้วกันนะครับนะอุ้ยบุกฐานโอ้โหบุกฐาน ได้เลยโอ้โห3 เท่าว่ะ เอาแตกไปสิ ตอนนี้ผมไม่ได้ซื้อกล่องมานะครับทุกคน ก็เลยอาจจะตายง่ายนิดนึงนะ อันนี้ผมเล่นสกา season pass อยู่นะครับทุกคน อุ้ยระเบิด นึกว่าโดนวะ อ้าวแตกหนึ่ง โหแบบ มันมากครับ เฮ้ยมาแล้ว หัวแตก สวยสวยเพื่อน อุ้ยโอ้โหบุกฐาน ขึ้นเลย เบื่อพวกบุกฐานว่ะเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว โอเคเอ้ยโอ้โห ล่อหัวครับล่อหัวผมเลย เฮ้ยมันบุกฐานเลยเลยว่ะ อ้าวไปไหนละ เฮ้ยมันตายแล้วนะทุกคน ผมว่าเราต้องบุกฐานมั้งแล้วแหละนะ อุ้ยขบวน อ้าวโดนหน้าสุดท้ายเฉย โอ้โห แม่นหัวจังวะ คือประเด็นว่าผมไม่ได้ซื้อก่อนนะมันอาจจะแตกง่ายนิดนึงนะทุกคน เดี๋ยวค่อยซื้อแล้วกันนะครับนะตอนนี้เล่นแบบเบาๆก่อนแล้วกันเอาระเบิดไปกิน โอ้ไม่โดน ตอนนี้เรานำนะทุกคน ค่อยๆย่องแล้วกัน แตก ค่อยๆย่องครับ เอางงงโอ้โหเต็มเลย <coughs> หัวแตกมาดิมาดิ มาดิมาดิบุกฐานก็ดีนักมา มา มาดิไอ้แกะมาดิ มาดิ อุ้ย โอ้โห โดน AW ยิงครับทุกคน ไม่น่าเลย เหมือนมีตัวบุกฐานนะเมื่อกี้ นี่มาดิมาดิ บุกฐานก็ไม่กลัวมาดิ น่าจะอยู่ตรงนี้กันบ้างนะ โอ้ไม่ใช่วะอยู่ล่าง ด่านนี้มันต้องเล่น snipe นะทุกคนถึงจะมันเนาะแต่ว่าผมไม่ได้เอามานะทุกคนผมไม่คิดว่าจะได้ด่านนี้นะ snipe มันมากนะทุกคนด่านนี้มันเป็นด่านระยะไกลๆนะเอ้า โอ้โหบุกฐาน บุกไม่ถึงเต็ม เต็มเต็ม แตกหนึ่ง โอ้โหไม่เข้าหัวเลย ไม่เข้าหัวเลยนะทุกคน ไม่เข้าหัวก็โดนตัวไปนะครับนะทุกคน ปืนนี้มันไม่ค่อยดีดขึ้นหัวนะตะกานะครับ มันก็จะโดนตัวมากกว่านะแต่ว่ามันนิ่งนะทุกคน โอ้ โหเจอปืนอะไรวะไม่ทันได้ดูนะทุกคนปืนอะไรไม่รู้นะครับ สายสีม่วงซะด้วยปืนนี้นะครับสามารถอัพได้15ขั้นเลยนะ มา บุกฐานนะครับบุกฐาน เอาระเบิดไปแดก โอ้ไม่โดนครับนะไม่รู้ทำไมไม่โดนวะ เอาไม่โดน ไม่โดนเฉย เฮ้ยเหลือ5ตัวมา โอ้โหไอตัวนี้ครับทุกคนมันยิงผมบ่อยมาก เอาระเบิดไปกินฝั่งนู้นอ่ะโอ้ไม่โดน เหลือ5ตัวนะทุกคนผมจะชนะละ โอเค1ตัว เหลืออีก2ตัวเท่านั้นนะทุกคนจะชนะละ ไปไหนหมดวะ ออกมาดิออกมาดิ ตอนนี้ผมไม่ได้เต้นเลยนะ เต้นโทจักหน่อย นี่นะครับชุดผมก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับนะ โอ้โหเรียบร้อยครับตอนนี้จบเป็นแบบ สนุกมากนะทุกคนใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดมาก็สามารถดาวน์โหลดมาได้นะทุกคน Bullet Angel นะทุกคนวันนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับนะอย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับไปละบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ รักทุกคนนะครับเอ้ยผมได้ MVP ด้วยทุกคน ผมได้เฉยนะทุกคน ไม่น่าเชื่อว่าผมจะได้นะทุกคนโอ้โห สุดยอดไปเลยครับคลิปนี้ผมก็อยู่ silver อยู่เลยนะทุกคนก็ยังอยู่ rank กากๆอยู่เลยนะครับนะก็กดไลค์ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับไปละบ๊ายบาย